มาพี่น้องกินหนึ่งเฮ็ดน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อหนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดดินเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆจ้า
ซื้อมาหนึ่งให้แม่เฒ่า
มามาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องโอ้ย
อ่าพอกันเบิดมือ
มื้อนี้กับพ่ออยู่เบิดมือ
เฮ็ดกินหนึ่งเฮ็ด
ช่องนั่นแล้วก็ช่องนี้
เออคอยกันอยู่นี่เบิดมือมื้อนี้กัน
กินตลอดว่าจอดตลาด
หนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ด
นะสบายดีเด้อเอฟซี
เดี๋ยวก็กินเป็ดเดี๋ยวก็กินเห็ดพี่น้องเอ้ย
หมดทุกคนใส่หมักนาวละมุนใส่แล้ว
อยู่นี่เบิดมือเลยคอยกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่นี่แหละคอยก็ได้
หนึ่งเฮ็ดจำ
เข่าใหญ่นะลืมหนึ่งเข่าอีกเลย
ทำพุ่นละพอจังเมื่อ
แจ่วส่ง
โอ้หิวข้าวเลยติ
บ่แล้วเด็กๆก็ออกมากินคู่มือได้
โอ้ยจังจังเนื้อมันจังฮ้อนมันจังแซ่บ
นางลุงเอ้ยลูก
มาเด้อมาเด้อมาทุกคนทุกคน
มานึ่งข้าวไหมลูก
กินหนึ่งเฮ็ดเด้อ
มาแม่มานึ่งข้าวนึ่งน้ำแม่คำเลยนี่
อืม
หนึ่งนั่นนี่แซ่บเฮ็ดนะ
โอ้ยแล้วโห้ยใส่อันนั้น นัว
มามานะสาวมา
ลงไปไปหลับแล้วก่อน
นี่เอ้า ไปหับอันนั้น
ไปจับเอาแล้วเนี่ยยาแล้วตกค่ะ
ไปจับอันนั้น
แมนแมนแมนผู้เฒ่า
เราอยากแท้ได้นี่เรามักมักเออ
ไม่ไม่เฒ่านั่งกิน
อืม อืม ให้เรามานั่งแทนเขาก็ได้เขาจะไปนั่งกูดอก เด้อพี่น้องเด้อ ยายเพิ่นของเพิ่นมักตัวเนี่ย
อืม
เฮ็ดดินเฮ็ดทานผู้เฒ่าเพิ่นมักกินธรรมชาติได้
แซ่บ
เราก็อันนั้นแหละอายุยืนกินธรรมชาติเนาะ
อืม มันเป็นแซ่บ
ไอ้วันก็จะไปทางไหน
เงาเงียบเงาเนาะไปเถาเนาะ มามานั่งลิ้นที่เงียบเงา
หนึ่งเฮ็ดดิแม่มามามากินแม่
นั่ง
เขานั่งก่อน
หนึ่งเฮ็ดดินเขาซื้อมาแต่น้องโกม
พี่มานั่งพี่
อะไรนะ
เออ
นี่เฮ็ดดินหนึ่ง
นี่
มา
แซ่บๆกับ
มาแม่
แม่แม่เฒ่ามาแม่
เจียวส้ม
มามา
ฟ้า
แซ่บแซ่บสบายดีจ้ะ
เฮ้ยเราบ่สบายสามมาผู้เฒ่า
สบายดีพี่น้อง
เรานั่งมัดมือ
เออ
นั่งเงาอยู่คนเดียวยังหาอาหารนะเนาะ อืม
แซ่บบ่ลาบเป็ดนะ
ได้ขายแล้วเนาะ บ่แม่เฒ่า
ฮะ
แซ่บบ่ลาบเป็ดนะ
ได้ขายอยู่บ่เครื่องได้ขายอยู่เนาะ
เออบัตรได้ก็ได้บัตรบ่ได้ก็บ่ได้
อืมมาเด้อกินเบียร์เด้อ ทางนี้เอิ้นกินเบียร์เด้อเอิ้นกินหนึ่งเฮ็ดเด้อตอกน่ะ
อ้าวทางนั้น
มาเด้อเพื่อนเพื่อน
อืม
บ่เบ้บ่มันไปซื้อบ่
ตัวหูเลยแล้วมันเอิ้นเพื่อนเพื่อนผู้ใด
อืม พูดแล้วก็จะ แซ่บเนาะเฮ็ดทานเฮ็ดดินแม่เอ้ยเฮ็ดหน้าเสาหน้ามอง
เออ นั่งก็เข้าใจแล้วเอิญเพื่อนๆก็เลย เฮ็ดหนามองเฮ็ดดิน
อุ้มแล้ว อืม
ไปซื้อสามสิบพัน
เอาบ่เข้าแม่
บุกินข้าวบ่
บ่กินได้กินสองสามคำอัน
โอ้มา
มาเด้อเพื่อนเด้อ
ลาบ มันก็จะไป
อยู่ใกล้กันก็สิไปตามคู่มือดอก นี่แหละความสุข
อืม
บั้นปลาย
หายากเลยนะนี่
แซ่บ
นะ
อยากยังก็ซื้อมากินเนาะ อืม
นั่นละวะ
เฮ็ดสงบยั่งเนาะ
นั่น นะ
เฮ็ดละโงกก็ออกเฮ็ดปวกก็ออกก็ละลายเขาขาย
พวกก็มีบ่
นี่ดอกบางไงบางไง
ไปซื้อมาให้แกงเด้อ อะไรพักสไลเนาะ มื้ออื่นก่อนเอาแวะซื้อในทางน่ะ บัดเอามาเนาะ แต่คันบ่มาคำได้ ซื้อดอกจุ้มๆจุ้มๆมาให้เรา
ผู้ใดคือแม่ที่สุดในโลก
ก็เบิ่งเอาบ่ได้คือข่อยบ่คือก็คือพ่อข่อยบ่
คือเพราะว่า
เท้าสีเนาะคือเท้า
พ่อน่ะล้วนๆ
ตาโต
สีคือ
ตาโตขึ้นไม่เฒ่า
เท้าสี
อืม แซ่บเลย
ผักบ่
อืม
ผู้เฒ่ามากินแบบนี้เนาะ
เท้าแขกบ่ค่อยคือปานใด
แซ่บค่ะ
เจ้าแขกก็คือแขก
อืม
คือคนแขก
สมสื่อเนาะ
แล้วแต่ก็ตั้งชื่อแล้วชื่อแขกนะบะ
อืม
ขอเว้าน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง
เอาว่าวอีกแล้ว
เว้าอีกแล้วเด้อ
อืมอืม
ที่มีแต่แนวว่าวบอกคุณเจ้าบอก
มีแต่แนวเว้านะ อืม อืมคนที่เม่นมาใส่ช่องแม่หมอนช่องไปโบสถ์นะ
เออเออ
อืมเพิ่นว่าอีกะลี
คือมีแนวว่าว
ไผ
เพิ่นว่า
เลย
เว้า
เพิ่นว่าข่อยข่อยบ่เห็นหน้าตามันดอกมันเม่นมาเว้าให้ข่อยนะสาวเอ้ย
ยาเพราะ
เว้าก็ยามันมันเว้าเสียง
อืม ก็ก็แสดงว่ามันเป็นกะลีอืมเฮาบ่ได้เป็นเนาะ
อืม อืมอืม
มันเว้ามันเองเนาะนะสาว
อืมมันเว้าเอาเลย
แม่นความเจ้า เว้ามันเองแงบๆก็มันเว้าซะมันเองแงบๆก็ได้
เอาเอา ห่าน
อืมเฮาบ่ได้แงบๆเนาะ
อืม
อืม
อาจารย์แล้วเขาก็บ่ฮู้หน้ามันเนาะ
อืมอืม
คนที่บอกให้ผู้ใดเป็นกะหรี่นะงามได้
อืม
ถ้าบ่งามบ่เป็นกะหรี่ได้ไหมเท่า
อืม
อืม
เว้าไปเลยได้บัด
แม่นได้
ก็แม่นเหรอ
อีหลี
อืมแม่น
ถ้าเจ้าบ่แม่นกะหรี่บ่แม่นไผสิอยากนอนน้ำเจ้าถ้าเจ้าบ่งามไม่เท่าคอยถามแน่
อืม
เนาะ
แม่นเหรอ
คนขี้ไล่เขาบ่ได้อยากนอนนำได้
อืม
คนเป็นกะหรี่นะงามคอยบอก
อืม
อืม
งามเขาจะมักแต่ง
อืม
อืม
งาม
มันคืออาชีพของเขาพี่น้องเขาไปดูถูกดอก
อืม
อืม
เออเขางามเขาต้องแต่งตัวเพอเขาหาเขาหาเงินแนวนี้ไม่เท่า
อืม
แม่นเหรอ
อืม
สิเว้าใส่ข่อยแล้วเนาะบาด
เอ้าพ่อจะเป็นยัง
มื้อนี้จะไปแต่เช้าบ่มื้อ
คนงาม แล้วแต่โชเฟอร์
คนอยู่อยู่ห้านน่ะต้องมีคนงาม คนบ่งามเจ้าของห้านเขาบ่
อืม
เขาบ่เอา
เอา
บ่เอาดอกแม่นความ
นั่นน่ะ
คือเฮาแบบนี้ฮะเป็นเป็นบ่ได้
ฮับแขกใครสิอยากนั่ง
สภาพแบบนี้ฮะ
เขาบ่ให้นั่งลิ้นเบียร์ให้ซ้ำคนสิได้นะ
อันนี้นะเขาบ่เอาซ้ำเขาซี่เอาโอ้
เขาเอา อืม
โอ้โหอยู่อยู่
ผู้งามเขา
เขาเอาแต่คนงามๆลิ้นเบียร์ให้
อยู่หน้าบ้าน
อืม
คนงามหุ่นดี
หุ่นดี
อืม
ลิ้นเบียร์ให้สาวอยู่ห้านนะ
หน้าตาต้องมาก่อน
ขาวขาวๆนมใหญ่ๆ
อืม
หน้าตาแล้วก็
ฮะ
อืม
ลำไปหอนหุ่นหอนห้อย
พลังแห้งมักนมใหญ่
อืม
อันนี้นะ แห้งมักนมใหญ่
ลุงเอ้ย มานึ่งข้าวลูกเอ้ยได้เวลานึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้ว
เขาถ่าไฟติดอยู่
เอาข้างมือหนึ่งดูแล้ว
เขาเอาโทรศัพท์ให้น้องเบิ่งแล้วน้อง เอ้า
เอาหมูจะโทรมาไปนึ่งข้าวไปไปไปเรียกเจ้าหาไป
โอ้ยไฟมันยังบ่ได้ติด
ข้างโมหนึ่งรถลูกอย่าไปหาลีโลใส่ในเกิบค่ะ
ข้างเลย
ข้างโมหนึ่งเสือเข่าข้างเลย อย่าไปถ่าจนไพ่ติดเสียเวลาเวลา
กินกับข้าวแล้วโลดได้ขอย
กินน้ำเขา
หากินข้าวบ่แซ่บยังว่ากินข้าวบ่แซ่บ
บ่
ไปพันเพิ่นให้เพิ่นเพิ่นเอาอันฉลามมาป๊าบ ไปพันให้เพิ่นน้อยหนึ่งได้โจมหนึ่ง ยันฝนตกห้ำมันสีดังบ่ได้เนาะ
เพิ่งเราไปกินหนึ่งเฮ็ดกินเห็นมันนี่หนึ่งมันนี่แซ่บ
ดังประทาน แซ่บบ่แห้ง
อ่าจบ
เล่นมันมา
มันเห็นมันเละก็ได้สลัดสลัด
เบิ้ง เบิ้งจัดการอดจัดการ
เป็นอะไรแผลเนี่ยนี่ ที่สุดผ้ามือมึงใหม่จะรอด
อืม
เตรียมมึงมาเนี่ยมึงเตรียมรถ
ฟ้าแม่มาเกิดเห็นเนี่ยอ้อนนั่นมันอยากเฮ็ดได้ อยากเฮ็ดแบบนี้แหละ
เบิดอ่ะชูลินทานอยู่ได้นี่ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดธรรมชาติไหมครับ
อืม
ทั้งเอ้ยทั้งนอกยังเปื้อนทานนะ
เขาไปหาแต่เศร้าแต่จะได้เฮ็ดนะ
อืม ตื่นมันเอาออกมาแล้ว
มาขาย อืม
นางลุงลิฟเข้าเฮือนแล้วแล้วอีกแล้ว
ไผสิกินบ่เขาคือยังอยู่ มันยังหรอกฮะ เอา
อย่าแล้วจะจบอะไร
เอา
ทิ้งไว้
เดี๋ยวเอามือมาจกได้ฮะ ไม่ได้อยากกินนะ
นางงามเพิ่น เดึกตื่นเที่ยงคืนเพิ่นมักหิวข้าว
กินบ่เฮ็ดเอา เฮ็ดเฮ็ดกินเฮ็ด
ออกมากินกูมือเหรอ มากิน
ไป
ข่อยบ่ได้กินแม่นคำเนาะข่อยบ่ได้กินข้าวนะ
ไปไปให้ลงมือมันดำๆไปลงลงให้ลงเห็นตุยเห็นตุย
แล้วได้ข่อยนะ ข่อยบ่ได้ยากข้าวแรงข้าวง่ายจ้ะ
เฮ็ดปวกนะดอกไงบางอย่างนี่มองคิดกว่าดอกหาสิพัน
อดเอาก่อนนะจะนอนมันก็ลายดอก
อืม อดเอาก่อน
อดเอาก่อน
มันแพง ที่จะงอกก็หาสิพัน
อืม
ไม่เดียว
อืมบ่ขึ้น
ข่อยสิจื้อหมู่หม่องข่อยไปหาได้หมู่ใหญ่ๆนะ ข่อยจื้อละเฮ็ดนะ พี่กายเนี่ย ไปกับเขาอันเฒ่าแพนนะ
จะต้องจือว่าเดือนนี้มันออกอยู่บ่งนี่
โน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 
ไปจื้อทานเนาะ
จื้อกับ ปีออกก็จังออกปีมันบอกมันออกบ่ได้ออกได้แม่นบอก
มันยังมันยังหรอกฮะ
มันง่ายเลย
มันง่ายหมองเนาะอืม
มันง่ายมองออก
เสือมันยังอยู่มันบ่ง่ายดอก
เจ้าเมื่อนอนตะคืนผมบ่
จะเอ๋ อะเด้งเด้งเด้ง
เจ้าเมื่อนอนผมบ่
ข่อยนอนนี่แล้วข่อยนอนเฮือนเนี่ย ข่อยนอนอยู่นี่กูมือ
เดี๋ยวว่าเมื่อนอนคุณ
อืม นอนนี่นะ
คันอีแม่เมื่ออยู่พุ่นข่อยก็เงียบเหงา
อืม
ถึงแม้เราอยู่ในนี่เราบ่ปากบ่อ้อกันยังว่าเออแม่กูนอนในนี่ก็ยังอุ่น
อย่าเฮ็ดไอ้ก็ก็ตายกู
อืม
อืมนะ
อยากเอามือโจกัน
ความคิดนะ
เนาะ
ล้างมือไปลูกไป
ความคิดเฮา
ล้างมือไป ให้อ้นล้างมือให้เด้อลูกเด้อ เออไปโพนโพน
มาพี่มา
ดูนี่นี่ก็เข้าห้องเพื่อห้องมันเนี่ยไปร่วมกันแม่กับลูก
บ่
อืม ไม่ร่วมกันไม่ได้ดึงว่าจะร่วมกันนั่นนี่ อืมอยู่ไปอยู่มันอยู่นี่เดียวอืมมันเข้าห้องมันเข้าเข้าห้องข่อย
มันเริ่มครับ แล้วไป
เลือกไป
อืม
อืม ไม่คุยกัน ใครก็เข้าโทรศัพท์ใครมัน อืม <laughs> นี่ไรจ้ะเออ
เออ ของไผของมัน
ดูโทรศัพท์ใครมันเนาะ ส่วนตัว
อืมอิ่มอิ่มตาย อืม พอกินข้าวบ่ได้หลายได้ดินเห็นบ่เข้าจอย
คอยก็กินมาลิบจิบจับคือกัน
เรื่อง มา
คอยก็กินข้าวบ่ได้แล้วไปไหนเดี๋ยวนี้
เจ้ายังบ่ได้ลงโตปานใด
ช่วงหนึ่งคอยกินข้าวแซ่บเดี๋ยวนี้คอยกินข้าวบ่แซ่บอีกแล้วนะ
มา
อืม กินมาลิบจิบจับกินเด่นกินยังไป เออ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 
อืม
ป้าผู้ได้ลินฐานมันเนี่ย
เด้
เออ
นางเอก
โอน
นั่ง
กินหนึ่งเห็ดเพาะนะเห็ดเพาะนาง
อีแขกยังเมาอยู่ยังแกล้งเมาอยู่
มันข่อยสามกิโลคนหนึ่งไว้อยู่
คือ
ในตู้เย็น
มันแกงเห็ดเพาะบ่
ฮะ
อีแขกแกงเห็ดเพาะบ่
ไผอีอีแขก
มันแกงเห็ดเพาะบ่เดี๋ยวนี้
เออ
เอาเอา
นี่เดียวนี่
โอเคเด้อพี่น้อง
เอาคลิปนี้ก็ลาเนาะพี่น้องเนาะโอเคบาย